วันนี้จะมารีวิวขนม รสอะไรวะ <laughs> เลมอนมั้ง ไอสัตว์ อุ้ยหน้าตาน่ารักมากเลยอ่ะ มาเป็นกล่องสี
สามตัวลาง ออกสามตัวบน
หอมว่ะ เนื้อเนียน
ไหน
รสชาติแปลกมาก
อืม
รสชาติเหมือนเลมอนนิดนึง
อืม
รสชาติมันแปลกอะแม่
อืม มึงกินไหมนี่แคบหมู กินไหม กินข้าวอะไรดีวะ ชาบูหมูกระทะ
สตรอเบอรี่
อืม
สตรอเบอรี่จะอร่อย
เข้มดีเหรอ มันจะเป็นร้อนไหนแล้ว
หนูหวังว่าสตรอเบอรี่จะอร่อยนะ <laughs> เลมอนแปลกมาก
ใครวะ
อู้ได้เก็บกันเลยอ่ะ
ไอ้นั่นใช่ป่ะ
ดูชิมเลย
ไอ้แขกซอยสองแล้วใช่ป่ะ
มันนึง เออ
ได้อยุติ
อ้าวบ่หยัง
อ๋อลืมไปบอกค่ะ ข้างๆก็จะเป็น อะไร
มันเบิ้ล
นี่กันนั้นก็จะเป็นรูปเลมอน
หาหามาสาม
อืมหิวเหมือนกันเลยอะ แน่ใจนะว่ามันอร่อยอะ
มันแท่งกล้องที่เท่าไหร่อีใหญ่น่ะ
เออ ขาด
กล้องใหญ่แท่งมันออกแล้วบ่แม่น
ไปแล้วแห้งไหมเขาว่า
อ๋อ
คือสตรอเบอรี่จริง
ออกออกกล้องเบอร์หามถูกอยู่เนาะ สี่สิบ
มันโยเกิร์ตเลยอ่ะ
เอา
อันนี้อร่อยสตรอเบอรี่อร่อย
เขา ยำหัวหมู
แต่เลมอนไม่อร่อย
แมวข้าว
อร่อย แค่นี้แหละ มันชื่ออะไรวะ บาย